กับ 2 y เท่ากับ arc cos x อะ arc cos ก็คือ y จะมีค่าระหว่าง 0 ถึง pi และ arc tan ครับจะอยู่ระหว่าง quadrant ที่ 1 กับ 4 ก็คือลบ pi ส่วน 2 กับ pi ส่วน 2 แต่จะไม่มีเท่ากับนะครับ ต่อมาสิ่งที่ต้องจำก็คือเช่น arc tan เป็นลบ arc sin เป็นลบ ได้ arc sin เป็นลบได้ลบ arc sin arc tan เป็นลบ ได้ลบ arc tan แต่ถ้า arc cos เป็นลบ มันได้ pi ลบ arc cos โอเคนะ อันนี้คือ concept ทั้งหมดนะครับครูลืมกดบันทึกด้วย ไหน
มีคนกดบันทึกให้แล้วครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ โอเคโอเค
อาจารย์
ครับลูก
ผมจะถามเรื่องเมื่อกี้ครับ มันมีอยู่ข้อหนึ่งที่ไม่มีคำตอบครับ
ลูกบอกมาเลยครับข้อไหนเดี๋ยวครูได้กลับไปดูให้ ข้อที่เท่าไหร่ครับ
ข้อห้า
ข้อ5 นะครับ
ข้อที่ห้า
ครับถ้าไม่มีเดี๋ยวครูก็ให้ฟรีครับ โอเคครับเดี๋ยวครูดูให้นะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวสอนเสร็จครูจะรีบทำคะแนนให้ บอกได้ครับเผื่อบางทีครูสะเพร่านะครับ แต่ครูก็จะเช็คอีกหนึ่งรอบนะพออันนี้เราเสร็จครูก็จะเช็คอีกหนึ่งรอบ วันก่อนถึงโจทย์ อ่ะตรงนี้ กฎการสลาย arc tan อันนี้จะเจอในข้อสอบเยอะแต่ครูขอกลับมาตรงนี้ก่อน วันก่อนถึงข้อไหนแล้วอะ ข้อไหนแล้ว ข้อ 137ไหม ไม่ ข้อ138ไหม ข้อไหนแล้วลูกเรา
103
ข้อ136
136นะ วันนี้137อ๋อใช่ อ่ะ คราวนี้ครับเราบอกเขาต้องการหาค่ามุมตรงนี้นะครับ อ่ะงั้นจากโจทย์ครับจากโจทย์ โอ้เราเห็นแล้ว arc sin เป็นลบใช่ไหมอ๋อ arc sin เป็นลบได้ ลบ arc sin ใช้คุณสมบัติไง arc cos เป็นลบครับ arc cos เป็นลบเมื่อกี้ครูบอกแล้วจะได้อะไรครับ arc cos เป็นลบจะกลายเป็น พายลบ arc cos เห็นไหม arc tan ก็ไม่เป็นลบนะก็ไม่เป็นไร arc ก็คือมันกำลังถามครับว่าเอ้ย ไซน์อะไรได้รูท3ส่วน2ครับไซน์อะไรได้รูท3ส่วน2แล้วก็ตอบได้เลยลูกไซน์เท่าไหร่ รูท3ส่วน2ก็คือไซน์60หรือพายส่วน3ครับ arc cos 1ส่วน2 cos อะไรได้1ส่วน2ก็คือ cos 60 ก็ได้พายส่วน3 arc tan root 3ก็คือ tan อะไรได้ root 3ก็คือ tan 60อีกแล้วก็ได้พายส่วน3ครับลูก ซึ่งนี่ครูตัดนะ เหลืออะไร ก็เตะ3ไปคูณพายได้3พาย3พายลบ1พายเหลือ2พายส่วน3ครับ ลูกว่าง่ายไหมครูถามก่อนความรู้สึกลูกตอนนี้ว่าลูกว่ามันง่ายกว่าบทอื่นไหม ความรู้สึกถ้าเทียบกับหัวข้ออื่น ง่ายหรือยาก
อ่าง่ายกว่าไหมครับหรือว่า
ไม่ครูถามความรู้สึกลูกเฉยๆแต่สำหรับครูว่า
ง่ายกว่าครับ คือง่าย
มันง่ายกว่าหัวข้ออื่นๆก่อนหน้านะความรู้สึกครูง่ายกว่าหัวข้อสูตรแต่ว่ามันก็ เอาสูตรมาใช้นิดนึงนะครับเช่นข้อ138นะครับ มาดูข้อ138เดี๋ยวครูจะให้เทคนิคนะครับ ค่าของ tan ของ2 arc tan 1ส่วน3ครับ เขาต้องการ tan ครับลูกของ2 arc tan 1ส่วน3โอเคถ้า tan เจอ arc tan มันสลายครับแต่นี่ tan ไม่ได้เจอ arc tan นะมันติดเลข2อยู่ งั้น concept ของเราบอกอ๋อเวลาเจอ arc อะไรแปลกๆก็ตั้งมันเป็นมุมอะไรซะ มุม A เนี่ย ให้ A คือ arc tan 1ส่วน3ครับ งั้นลูกก็จะได้ tan อะไรขึ้นมาครับ tan 2a ครับ งั้นพอ tan 2a อ๋อ tan 2a มันมีสูตรนี่ใช่ไหม tan 2a tan 2a ถ้าลูกจำไม่ได้ลูกก็นึกถึงสูตร tan ของอะไรครับ a บวก b tan a บวก b เท่ากับ tan a บวก tan b ส่วน1ลบ tan a แล้วก็ tan b โอเคนะ งั้นตรงนี้ก็กลายเป็นอะไรครับอ๋อถ้า a บวก a ก็เป็น tan a บวก tan a ได้2 tan a ส่วน1ลบก็เป็น tan a คูณ tan a ก็จะกลายเป็น tan a กำลัง2อ๋อแสดงว่าเดี๋ยวลูกต้องไปหา tan มาใส่ครับ หาจากไหนหาจากมุม A นี่ไง A เท่ากับ arc tan 1ส่วน3ครู take tan เข้าไปนะทางซ้ายพอใส่ tan ก็จะได้ tan A ทางขวาพอใส่ tan เจอ arc tan หมดเหลืออะไรครับ1ส่วน3ข้อนี้ดีมากครับคือเราต้องไปสร้างสามเหลี่ยมอีกไหม ต้องสร้างสามเหลี่ยมไหม ต้องสร้างหรือไม่สร้างดี
ไม่ต้องสร้างแล้ว
ไม่ต้องสร้างไม่ต้องสร้างแล้วครับเพราะเราอยากได้แทนพอดีลูก ซึ่งเราอยากได้แทนมันได้แทนออกมาพอดีก็เอาไปแทนเลยนะครับเป็น2คูณ1ส่วน3หารด้วย1ลบ1ส่วน3ทั้งหมดกำลัง2ครับที่เหลือคือการบวกลบเศษส่วนครับ ก็เป็น2ส่วน3เนาะ1ลบ1ส่วน9เด็ก9ไปคูณ1ได้9 9ลบ1เหลือ8ส่วน9ครับ เศษส่วนซ้อนเนาะตัวตั้งคือ2ส่วน3เนี่ยตัวหารใหญ่ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็น ส่วนครับ ลูกก็จะได้คำตอบสุดท้ายออกมาครับเป็น3ส่วน4ครับ ถามไหมครับข้อนี้ ครูไปต่อนะ ถ้าจดไม่เสร็จลูกบอกนะ เนี่ยสูตรเราไม่ต้องจำ เราจำตัวหลักนะครับ พอจำตัวหลักได้เราก็สามารถสร้างสูตรได้ครับลูก ครูจะพยายามเอาสูตรมาให้เราเยอะๆโจทย์ที่มีเดี๋ยวนี้เราจะเจอจุดที่ใช้สูตรนะครับเพื่อเป็นการทบทวนเรื่องเก่า